ทำนายดวงวันนี้ ขอเสนอเรื่องราวของโหรฟองสนาน จะมากางชะตาของราศีกัน ในปี 2566 ดวงชะตาเจอหนัก มีระยะ ชะตาแตกผัดพราก และก็มาถึงคิวของราศีกันกันแล้ว โหรฟองสนานได้กางชะตาของราศีกัน ในปี 2566 ว่าเจอหนัก มีระยะชะตาแตกผัดพรากแต่ยังมีด้านดี เหมาะสำหรับการตามหาความฝันและลงมือทำ เรียนต่อหรือเดินทางไกล โดยได้ดูดวงราศีกัน ในปี 2566 เอาไว้ดังนี้ ภาคอดีตอันใกล้และสิ่งที่พึ่งและกำลังผ่านพบ พวกท่านนั้นเพิ่งจบ 7 ปีของปรากฏการณ์แตกแยก พี่น้องหรือเพื่อนสนิท หรือยุ่งยากมรดก หรือการเงิน หรือเจอประสบการณ์อำนาจลึกลับเล่นงาน เมื่อประมาณกรกฎาคมในปี 65 หลังจากนั้นเริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่ นั่นคือ 7 ปีของการปฏิวัติใจทางชีวิต ในเรื่องบ้าน เริ่มตามหาความใฝ่ฝัน พร้อมลงมือแสวงหาไขว่คว้า หรือเดินทางไกล หรือเรียนต่อระดับสูง หรือศึกษาศาสนาปรัชญาแสวงบุญ หรืออาจออกบวช แต่ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ยังได้อะไรแบบกลางๆ มาตั้งแต่มีนาคมในปี 63 จนข้ามปีมาถึงต้นปีในปี 2566 ขณะที่ตั้งแต่เมษายนปี 65 เป็นต้นมา อาจมีปัญหาแข้งขาจากการเดินเหิน ไปพร้อมๆกับบางท่าน ได้คู่ครองหรือที่ดี หรือได้เซ็นสัญญาใหญ่ๆ มีรายได้พิเศษเข้ามาในชีวิต หรือได้เพื่อนแบบทรงภูมิ เขาโครงชีวิตกว้างๆ ปี 2566 ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่สามารถเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น เรื่องสำคัญที่จะมีลางจะเกิดกับพวกท่าน คาดว่าน่าจะเป็นดังนี้ ตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี 2566 จะเข้าสู่ปีที่2ของ 7 ปี ที่พวกท่านจะตามหาความฝันให้พบ และลงมือทำ หรือเดินทางไกล หรือเรียนต่อระดับสูง ปฏิวัติใจทางชีวิต หรือเรื่องในบ้าน ศึกษาศาสนาปรัชญา บางท่านไปค้นคว้าวิทยาศาสตร์ หรือเรื่องล้ำสมัย หรือออกบวช แสวงบุญ อธิบายเพิ่มเติมว่า อาจจะเป็นไปเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอก หรือไปต่างประเทศ หรือแสวงหาทุนหรือผู้สนับสนุน หรือเปลี่ยนศาสนาหรือความเชื่อ หรือไม่เคยเข้าวัดก็จะเข้า ไม่เคยก็จะสวด มีที่เคยเห็นเคยตามเข้าลัทธิ หรือคนที่ตั้งตัวเป็นศาสดาไปไปมามา ตาสว่างมองเป็นว่าไม่ใช่ของจริง หลอกลวงก็มี บางท่านปฏิวัติใหญ่ทางชีวิต หรือเรื่องในบ้าน เช่นกลับออกมาทำงาน หรือเธอทำงาน ก็กลับไปช่วยงานครอบครัว อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เห็นมาบ่อยๆ คือ เรื่องดำเนินคดี หรือถูกดำเนินทางกฎหมาย เช่นถูกฟ้องเอง หรือต้องขึ้นศาลแทนหน่วยงานถี่มาก ต้นปีถึง 1 มีนาคมในปี 2566 ปรากฏการณ์ได้อะไรมาใหม่ๆด้านความรัก ลูก แฟน ความหวัง ส่วนใหญ่ยังเป็นแค่กลางๆค่ะ ไม่ค่อยสมใจ ต่อเนื่องจากประมาณมีนาคมในปี 63 ตามโฉลกว่า จะได้ของบ่เลิศ พร้องพอใช้การ เดินในราศีมังกรภพที่ 5 ปุตตะ เช่นได้แฟนก็จะกลางๆ หรือได้งานใหม่ก็กลางๆ หรือลูกได้แฟนไม่ถูกใจหรือได้เขยสะใภ้แบบกลางๆ หรือเป็นแอร์นักบิน เริ่มไปบินใหม่แต่ก็ไม่เต็มที่ หรืออาจจะเป็นเปิดร้านใหม่ หรืออาจถูกชักชวนให้ไปทำงานที่ใหม่เป็นต้น บางท่านก็เจอเหตุการณ์ร้าย เข้ามาแทรกจากอาการไม่สม อาจไปไกลขนาดผิดหวังขมขื่น เช่นลูกทำให้ช้ำใจ นั่งร้องไห้สองคนพ่อแม่ หรือผิดหวังรักถูก หรือเสี่ยงแล้วผิดหวัง หรือเสียเงินมากเพราะเรื่องแฟนเป็นต้น และตั้งแต่ต้นปีถึง 19 เมษายน ในปี 2566 ปรากฏการณ์ด้านดีต่อเนื่องจากเมษายนปี 65 แม้จะยังถูกกดดันจากเกณฑ์ได้อะไรกลางๆอยู่ก็ตาม ก็จะเพิ่มมาเป็นได้โชคลาภดังที่หวังแบบกลางๆไม่เลิศเลอ เพราะความเก่งบุญของพวกท่าน หรือได้แต่งงาน หรือได้ผลดีจากการแต่งงาน หรือร่วมทุนหรือเข้าหุ้น หรือติดต่อกับเพศตรงข้าม ตามโฉลกว่า ลาภโดยหมายได้ง่ายดายด้วยปัญญา อย่างเช่นได้ส่วนแบ่งมรดกแต่ไม่เต็มที่ ได้ลูก ได้แบ่งงานมาเพิ่ม บางท่านชนะคดีความแบบกลางๆ เช่นได้ชดเชยไม่เต็มที่ เกณฑ์นี้เคยเจอเรื่องมหัศจรรย์มาก็คือ เจ้าชะตาป่วยด้วยโรคหายากนานมาแล้ว แพทย์ขณะนั้นก็รักษาไปตามอาการ ผ่านมานาน แพทย์ที่เคยรักษาก็กลับมารักษาอีก ในฐานะผู้เชี่ยวชาญโรคนี้อีกแล้ว แต่บางท่านที่เจอด้านร้ายจากเกณฑ์นี้ ก็คงจะเจอหนัก เช่นแพ้คดี หรือคู่ของหุ้นส่วนชีวิตสร้างปัญหาให้ หรือเจอเรื่องระเบียบหรือกฎหมาย ผู้ใหญ่ไก่เคียหาเรื่องเป็นต้น ตั้งแต่ต้นปีถึง 18 ตุลาคมในปี 2016 เกณฑ์ร้ายมากกว่าดี คู่ครอง หุ้นส่วนชีวิต ถูกราหูคนทรัพย์ให้เสียเงิน พวกท่านเอง ด้วยอาจเกิดอุบัติเหตุจากการเดินเหิน ตามโฉลกว่าเสียแข้งขา ยกยาตราให้เก่งกลัว สิ่งที่ต้องระวังเช่นการตกบันได ขั้นเดียวกระดูกแตก หรือก้าวพลาดข้อเท้าพลิก หรือเปลี่ยนเข่า หรือหกล้มหน้าคว่ำ หรือเริ่มเป็นเกาต์ หรือคู่ครองผ่าตัดขาหลายครั้งเสียเงินมาก หรือต้องใช้เงินอุตลุด ไปกับบรรดาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลายในชีวิต มีที่โชคดี คือชนะคดีได้แบ่งมรดกจากพวกหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลาย เพื่อเอาไปใช้หนี้ และเอาไว้รักษาตัว ดวงตั้งแต่ 1 มีนาคม ปี 2566 เริ่มออกจากปรากฏการณ์ได้อะไรกลางๆ ในชีวิตเข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่และใหญ่ จากหัวหน้าดาวร้าย ให้คุณงามความดีไปถึงสิ้นปีตามโฉลกว่า ได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ เกณฑ์นี้ที่พวกท่านทั้งหมดจะได้ตามรับวาสนาและพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลนั้น เป็นเกณฑ์ที่ 30 ปี จะมีให้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยจะค่อยๆให้ยาวนานไปถึง 2 ปีครึ่ง แบบหนักแน่นและมั่นคง เพียงแต่จะมีเงื่อนไขว่า การได้อะไรดาวร้ายนี้จะไม่ได้ง่ายๆ พวกท่านจะต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค ประมูลแข่งขันหนี้สินสุขภาพ หรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างหนักหน่วง เพื่อให้ได้มาซึ่งโชคใหญ่ เพราะดาวตัวนี้ไม่ให้อะไรใครง่ายๆ จึงห้ามถอดใจเด็ดขาด เช่นการแข่งขันได้ทุนเรียนต่อถึงปริญญาโท ปริญญาเอก หรือได้หนี้แต่เป็นหนี้ดี หรือปรับหมดหนี้ได้ลาภใหญ่จากธุรกิจรับจำนอง หรือโควิด-19 มาขายของได้มากขึ้น แต่ครั้นพอโรคจาง ขายของลำบาก หรือลูกน้องเก่าพยายามดึงลูกค้าออกไปสู้กันหนัก หรือประมูลได้งานใหญ่เป็นต้น ส่วนบางท่านที่มีดาวศัตรูรองรับเกณฑ์นี้ ในพื้นที่ชะตาอาจจะเจอกับการป่วยเรื้อรัง หรือต้องรับมือกับการป่วยไข้ที่ยืดยาวของญาติพี่น้องที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมาย หรือมีระยะเกิดการพลัดพรากสูญเสียหลังจากป่วยมานาน มีเหมือนกันที่เป็นไปแบบไม่คาดฝัน มาถึงเกณฑ์ร้ายจากหัวหน้าดาวดีหรือเทวดาประจำตัวป่วยไข้ป้อแป้คุ้มครองดวงชะตาได้น้อย 9 เมษายน ในปี 2566 เป็นต้นไปถึงสิ้นปี โดยสิ่งที่คาดว่าจะเกิดจากเกณฑ์นี้ที่จะออกแรง ส่วนร้ายตรงๆก็คือ ระวังได้ความผิดจนแทบจะถอดใจตามชโล ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปราที่เริ่มโผล่มาให้เห็น เช่นการค้าขายมานาน เจ้าของที่ขอเก็บค่าน้ำค่าไฟเพิ่มจากค่าเช่าปกติ หรืออาจเจอภาษีที่ดินก้อนใหญ่โต หรือไปเช่าคอนโดอยู่แล้วโดนน้ำท่วมขัง หรือมีเรื่องผิดหวังในครอบครัว จนเจ้าชะตาป่วยหรือบวช หรืออาจถูกใส่ร้ายจนนายหมางใจ แนวร้ายมากอีกคือ พ่อแม่หรือสมาชิกในครอบครัว คู่ครอง ผู้มีส่วนได้เสียในชีวิตป่วยหรือจากไป ส่วนอาการข้างเคียงของเกณฑ์นี้ที่จะตามมาคือ เป็นระยะที่เหมือนหัวหน้าเทวดาประจำตัว ป่วยแทบจะคุ้มครองดวงชะตาไม่ได้ ดาวอื่นที่กำลังให้คุณงามความดีจึงให้ได้น้อย ส่วนเกณฑ์ร้ายที่จะเกิดจะเป็นร้ายมาก หากร้ายมากจะเป็นสาหัสเอาเรื่อง มียกเว้นบางท่านบางช่วง ที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวกำลังเป็นสิริมงคล สถานการณ์จะพลิกจากร้ายเป็นดี มีโอกาสได้เก่าเก็บ หรือได้คู่แดนไกลลิบ หรือจากถิ่นลึกลับ หรือหากอยู่ในระยะหัวหน้าเทวดาประจำตัว เป็นกาลกินีจร เรื่องร้ายที่เกิดจะสงบให้ชั่วคราว ตัวอย่างหลักนี้ที่เจอมาแล้วคือ เริ่มจากเจ้าชะตา อยู่ในช่วงหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วย เพียงเดือนเดียว คะแนนสอบออกมาไม่ดีทั้งๆทำข้อสอบได้ ครั้นหลังวันเกิด หัวหน้าเทวดาประจำตัว เริ่มเป็นกาลกินีจร พบว่าอาจารย์ลืมตัวข้อสอบ จึงได้เกรดเพิ่มค่อยโล่งใจ ส่วนช่วงระยะชะตาแตก ช้ำ พินทุบาท ซ้ำด้านลบ เริ่ม 18 ตุลาคมปี 66 ถึงสิ้นปี เป็นระยะที่หากแต่งหรือมีคู่แล้ว ต้องประคองชีวิตคู่ หรือคู่ครองอาจจะป่วย หรือหากเป็นโสดอยู่ ก็มีโอกาสได้คู่ครองต่างชาติต่างภาษา หรือมิโดยประมาทลุ่มหลงมัวเมา หรือยุ่งยากจากเพศตรงข้าม อีกทั้งต้องระวังการร่วมหุ้นร่วมทุน ที่อาจพลาดเพราะประเมินผิด เล่นหุ้นความเสี่ยงทั้งหลายที่อาจสร้างปัญหาให้ ส่วนผลโดยตรงจากเกณฑ์นี้คือ ต้องระวังการพูดการเขียนเพราะความมัวเมาอวิชชา ที่อาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทจนเกิดคดีความ หรือฟ้องร้องกันได้ตามโฉลก จะมัวเมาว่าความเขาภัยถึงตัว และตำราบอกระยะนี้ ความระวังโรคเกี่ยวเนื่องทางเดินปัสสาวะ กล่าวโดยสรุป ในปี 2566 เหมาะสำหรับการตามหาความฝันแล้วลงมือทำ เรียนต่อ เดินทางไกล ใกล้ชิดศาสนาแสวงบุญ ออกบวช หรือเปลี่ยนแปลงทางชีวิตความเป็นอยู่ในบ้าน เริ่มสู้หนักทั้งปัญหาอุปสรรคหนี้สินสุขภาพ ลูกน้อง คนใช้ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนใหญ่ที่ชื่นใจ ขณะที่ตัวช่วยหลักๆป่วยช่วยแทบจะไม่ได้ อีกทั้งต้องประคองชีวิตคู่ หุ้นส่วน ระมัดระวังเรื่องของการลงทุน หรือร่วมทุน ระวังมีเรื่องถึงโรงศาลเพราะอารมณ์